วันนี้ประกอบด้วยแปดหน่วยงานด้วยกันครับประกอบด้วยกองการตุนปรัตรนั่งข้าวผู้กองจักการครับในส่วนของมองนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับที่มาประชุมที่นี่ก็ได้จากกองการตุนปัตราั่งสิ่ก็เป็นฝ่ายผูขาดนะครับของกองนะครับในการที่ไรก็ตามด้วยเราสามคนนะครับก็ดูแลงานมีสิทธิ์หรือไม่ก็พวกเราแล้วนะครับก็เพียงแต่อยากจะ สามจุดสีสานั้นผมก็ตรวจสอบการดึงการด้วยก็เป็นตามมาตรการต่างๆที่เราเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องรับผิดชอบโดยเฉพาะมาตรการที่1นึ่งมาตรการที่2องในจำนวนมาตรการที่คอมสอได้ได้ดเนินการไว้นะครับก็การป้องกันคงถึงกระบวนการการที่จะดำเนินการดูการตามผู้ถูกบันะครับก็เป็นเรื่องที่ที่ ความพอใจนะครับเพื่อใ้กล่าวถึงท่านรักษาการผู้จัดการ่วระเว่าการการรอบปีที่ผ่านมา้นในการที่จะที่จะแต่งตั้งที่จะมาถึงเร็วๆนี้นะครับในส่วนอิจารณที่เป็นรองคนรอปสอในการที่จะนำเสนอผลงานของรองผู้จัดการนีก้ามานะครับเพราะว่าก็จะเป็นส่วนที่เราจะมารวมที่ต้องทำาังต่อในช่วงนี้ท่านรองผู้จัดการช่วยอะไรหน่อยนะครับ ก็เชิญว่ารับประทานกับโรงพยาบาลที่26พฤษภาคม2 5 5 7อย่างนี้หนึ่งแอดมินของการมอบนโยบายปรัปรนำยาเสพติดในวันนี้นี่จะเน้นไปที่เรื่องพรเศษคือเราจะเข้าดําเนินการกับชุมชนนะครับซ like yeah, right. yeah. ึ่งมีปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติดอยู่ในขณะนี้หรือชุมชนริมทางรถไฟนะครับอย่างที่นครศรีธรรมราชหรือที่คลองเตยนะครับ รวมถึงชุมชนริมคลองอีกบางส่วนซึ่งเราก็มีข้อมูลข่าวสารชัดเจนว่าการแพร่ระบาดทุกอย่างเสร็จินั้นยังมีลักษณะที่ค่อนข้างจะรุนแรงเพราะนั้นการดําเนินการหรือการประชุมในวันนี้ก็จะเร่งรัดนะครับแล้วก็จะมาแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารระหว่างสนักงานประบบจ้าในภาพรวมกับภาคต่างๆนะครับที่เราจะต้องเข้าดําเนินการในการดําเนินการนั้นเราเมื่อเรามีเป้าหมายชัดเจนนะครับ กระบวนการในการดำเนินการก็จะมีการปิดล้อมอ x กเ l นเชิงลุกนะครับถ้าหากว่าชุมชนใดที่มีลักษณะของความรุนแรงในการแพร่ระบาดยาเสพติดค่อนข้างเยอะยังมีกลุ่มพ่อค้าหลายย่อยก็จะมอบหมายให้กองชกการตำรวจฝ่ายปามยาเสพติดท่านเป็นเจ้าภาพบูรณาการกับทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องทั้งฝ่ายทหารฝ่ายปกครองและก็ปปสนะครับบูรณาการกําลังเข้าดำเนินการก็ขอยืนยันนะครับว่านโยบายสําคัญของท่านรัศการผู้ชกการตำรวจแห่งชาติก็คือการดำเนินการกับ สภาพปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติดในชุมชนสืบทรงครับที่มีลักษณะจําเป็นอย่างยิ่งที่ตํารวจเองจะต้องเข้าไปดำเนินการและก็เฝ้าระวังแล้วก็ติดตามดูแลก็อยากจะกำจัดยาเสพติดให้หมดไปจากชุมชนเหล่านี้ก็เป็นลักษณะของความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนโดยตรงที่ได้รับจากการแพร่ระบาดการค้ายายเสพติดแล้วก็มีขนอาชญากรรมที่เกี่ยวเนื่องจากปัญหายาเสพติดมากมายตามมาสำนักงานแห่งชาติก็กจะดำเนินการอย่างต่อเนื่อง แล้วก็จะประเมินผลในการดําเนินการนะครับเมื่อครบ90วันนะครับก็เป็นความตั้งใจสําหรับชุมชนคลองเตยนั้นจากการที่ได้ลงพื้นที่พูดคุยกับผู้ที่เกี่ยวข้องก็มีความจาเป็นที่จะต้องปฏิบัติการนะครับขณะนี้กองชกันหลวงป่าตามยาเสพติดก,กับตารวจนครบาลหรือฉพาะกองการตำรวจกุงเทพฯของกรมการตำรวจนครบาล5และก็ฝ่ายทหารในพื้นที่ก็กําลังพิจารณาดำเนินการนะครับก็คงจะเข้าดำเนินการกับเป้าหมายในหลายๆส่วนด้วยกันในเร็ววันนี้ครับ ช,ชคือขณะนี้เราเราแบ่งอย่างนี้นะครับคือทั้ง20ชุมชนสําคัญที่เราจะต้องเข้าดําเนินการในหลักเชิงบูรณาการโดยให้กองาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด็นเจ้าภาพก็จะมี2ชุมชนหลักในพื้นที่ของกรุงเทพและนครแล้วก็ในพื้นที่แต่ละภาคก็จะมี2ชุมชนซึ่งก็จะกระจายไปตามจังหวัดต่างๆที่มีลักษณะความรุนแรงนะครับเช่นเดียวกับชุมชนรถไฟของจังหวัดนครศรีธรรมราชที่เราดำเนินการไปแล้ว ก็แต่ละภาคก็จะมีจังหวัดซึ่งเชื่อว่าชุมชนเหล่านี้เนี่ยพี่น้องประชาชนโดยทั่วไปก็ก็เข้าใจอยู่แล้วหรือรับรู้ได้นะครับการแพร่ระบาดของยาเสพติดในชุมชนดังนั้นเราก็จะเข้าดําเนินการขอให้พี่น้องประชาชนได้สบายใจได้แล้วก็ขอขอบคุณสําหรับข้อมูลข่าวสารต่างๆที่แจ้งเข้ามานะครับทําให้เราสามารถมีข้อมูลที่ค่อนข้างจะครบถ้วนเกี่ยวกับลักษณะของชุมชนที่เราจะต้องเข้าดําเนินการไปเรื่อยๆนีครับชูต่อเลยนะบพี่ ให้ก็ให้ไปข่ามได้ล้นะพี่อะไรกันนะสถาบมใช่สภาพแวดล้อมกายภาพให้มันยั่งยืนว่าตำรวจก็จัดใช่ตัวก็ไปดูแลราชการนยก็เหมือนใน20แห่งที่เราจะทำเนี่ยเราก็เคลียร์ก่อนคือเกษตรเดียวกันนะแต่ว่าถ้าเคลียร์ของไปข่าวเสร็จแล้วผมมอบให้ทางจังหวัดลงไปพัฒนาต่อสภาพแวดล้อมสภาพแวดล้อมร่วมกับเจ้าของพื้นที่